ต่อเนื่องมา 12 ปีทิศทางในระยะต่อไปกลยุทธ์การลงทุนที่เราควรใช้จะเป็นอย่างไรเราพูดคุยพร้อมกันนะคะกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณณัฐมากนะคะวันนี้มาแชร์มุมมองให้ฟังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของทองคำตอนนี้เราพูดได้เต็มปากหรือยังคะว่าถือว่าหมดรอบของทองคำขาขึ้นแล้วหลังจากพยายามมาต่อเนื่อง
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
12 ปี
ค่ะก็สำหรับตรงนี้นะคะก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้ถือว่าเป็นการหมดรอบขาขึ้นนะคะเพราะว่าการปรับลงของราคาทองคำในช่วง 12 ปีที่ผ่านมาจริงๆแล้วมีนะคะ
ค่ะ
ในปี 2008 ถ้าเราจำกันได้นะจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็มีการปรับฐานลงมานะคะแล้วก็ปรับตัวหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันลงมาด้วยนะคะในปี
ค่ะ
2008 นะคะก็ถือว่ามีการปรับตัวลงมาจากที่เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะคะช่วง Hamburger Crisis ตอนนั้นนะคะก็ถือว่าทุกๆสินทรัพย์มีการปรับตัวลงมาไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นเองก็ตามแล้วก็ทองคำก็เป็นอีกสินทรัพย์หนึ่งนะคะที่มีการปรับตัวทิ้งลงมาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลังจากนั้นทองคำก็กลับมาขึ้นอีกครั้งได้นะคะก็ถือว่าใน 12 ปีที่ผ่านมาเนี่ยปี 2008 ตอนนั้นถือว่าผลตอบแทนเป็นลบนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ปีอื่นๆเนี่ยหลังจากปี 2008 มาผลตอบแทนก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทองคำก็ถูกมองเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐหลังจากนั้นก็มีตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามาก็เลยทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นมาแรงด้วยนะคะแต่ว่าอย่างในช่วงปีนี้นะคะจะเห็นได้ว่าทองคำที่มีผลตอบแทนถือว่าติดลบนะคะในปีนี้ก็ตั้งแต่ต้นปีเปิดมาถ้าจะได้เปิดมานะคะอยู่ที่ระดับประมาณถ้าเป็นราคาทองคำในตลาดต่างประเทศนะคะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
1,660 เหรียญนะคะแล้วก็ราคาทองคำในบ้านเราอยู่ที่
ค่ะ
24,250 บาทซึ่งณปัจจุบันนะคะอย่างวันนี้เองราคาทองคำแท่งอยู่ที่ระดับ 26,600 บาทนะคะก็ถือว่ามีการปรับตัวลงมาประมาณ
ค่ะ
15% นะคะแล้วก็ยิ่งช่วงตอนเทศกาลสงกรานต์นะคะที่มีการปรับตัวลงไปทำจุดต่ำสุดประมาณ 18,600 บาทนะคะก็ถือว่ามีการปรับตัวลงไปถ้าเป็นราคาทองคำในประเทศนี่ปรับตัวลงไปมากกว่า 20% เลยทีเดียวนะคะแต่ว่าจริงๆเราต้องแยกมี 2 เรื่องนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวที่ลงมาแรงแบบนี้นะคะมาจากทั้งราคาทองคำในตลาดโลกนะคะที่ถือว่ามีการปรับตัวลงมาแรงหลังจากหลุดระดับแนวรับที่สำคัญ 1,525 เหรียญนะคะก็ทำให้ราคาทองคำก็ทิ้งตัวลงมาแรงไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
จากแรงเราถ้าเรามาพูดถึงการปรับตัวลงมาของราคาทองคำแรงๆในช่วงที่ผ่านมาเราย้อนกันนิดนึงนะคะว่ามาจากทั้งแรงความกังวลจากทางด้านการขายทองคำออกมาของทางธนาคารของไซปรัสนะคะที่มีข่าวออกมาแล้วนักลงทุนก็มีความกังวลนะคะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าประเทศไซปรัสเนี่ยถือทองคำแค่สัดส่วนเล็กน้อยเท่านั้นเป็นทุนสำรองแค่ประมาณ10กว่าตันเท่านั้นนะคะยังน้อยกว่าบางวันที่
ค่ะ
SPDR มีการขายออกมาด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าการที่นักลงทุนกังวลเนื่องจากกลัวประเทศอื่นๆในยุโรปจะมีการขายทองคำออกมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องจิตวิทยามากกว่า
ใช่เป็นเรื่องทางจิตวิทยาแล้วก็กลัวว่าจะใช้วิธีนี้ถ้าเกิดไซปรัสใช้ได้ในการแก้ไขปัญหาหนี้ประเทศอื่นๆที่มีหนี้ในยุโรปนะคะจะใช้วิธีนี้ออกมาแก้ไขอีกไหมนะคะเพราะว่าทางอย่างอิตาลีหรือสเปนประเทศใหญ่ๆที่ประสบปัญหาต้องบอกว่ามีปริมาณการถือครองทองคำที่ค่อนข้างมากตรงนั้นก็เลยทำให้นักลงทุนกังวลนะคะแล้วก็มีแรงขายออกมาแล้วก็ประกอบกับ
ค่ะ
ปัจจัยทางเทคนิคด้วยนะคะหลังจากหลุดแนวรับ
ค่ะ
1,525 ก็เลยทำให้ มีแรงขายออกมาค่อนข้างมาก แล้วก็ทางการ ในตลาดอิเล็กทรอนิกส์ในตลาดต่างประเทศนะคะก็มีการ stop loss ออกมาด้วย แล้วก็มีแรงขายออกมาทำให้ราคาทองคำเนี่ยจากระดับ
ค่ะ
1,525 หลังจากหลุดลงมาเนี่ยก็ ถือว่ามีการปรับตัวลงไป 200 กว่าเหรียญภายใน 2 วันทำการนะคะ ก็ช่วงที่เราหยุดกันพอดีนะคะ ก็ลงไปทำจุดต่ำสุด 1,321 เหรียญ
ค่ะ
นะคะ ก็ถือว่าลงไปค่อนข้างต่ำมากนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็เริ่มมีการฟื้นตัวนะคะ ก็มีแรง rebound แรงเข้ามาซื้อนะคะ ก็เริ่มดีดขึ้นมาได้อย่างณปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ 1,460 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ ก็ถือว่าฟื้นขึ้นมาร่วม
ค่ะ
200 เหรียญแล้วทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าฟื้นขึ้นมาระดับหนึ่ง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขอโทษครับฟื้นขึ้นมา100 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการฟื้นตัวถามว่าฟื้นได้เร็วและแรงแค่ไหนนะคะ
ค่ะ
ตอนที่ลงไปทำจุดต่ำสุดเนี่ยการฟื้นตัวดิดตัวขึ้นมาก็ได้แรงพอสมควรนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการชะลอการปรับขึ้นแล้ว เพราะว่าอะไรจริงๆเราต้องมาดูว่าปัจจัยที่ยังกดดันราคาทองคำก็ยังมีอยู่ค่อนข้างมากนะคะ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราพูดกันต่อเนื่อง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวการปรับลงของราคาทองคำในตลาดประเทศไทยนะคะ ก็อย่างแรกมาจากราคาทองคำในตลาดโลกที่ปรับตัวลงมาแรงนะคะ อีกอย่างหนึ่งทางด้านค่าเงินบาท ก็เป็นประเด็นที่ปีนี้เราจะไม่ติดตามไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าปีนี้เนี่ยประเด็นทางด้านค่าเงินบาทนี้ค่อนข้างมีความสำคัญนะคะ แล้วก็กดดันราคาทองคำในประเทศค่อนข้างมาก เพราะว่าถ้าเรามาดูกันตอนที่ราคาทองคำในประเทศปรับตัวลงไปแรงนะคะค่าเงินบาทเราแข็งค่าไป 28 บาท 50 สตางค์นะคะลงไปแข็งค่าค่อนข้างมากจากต้นปีที่เราคุยกันว่าราคาทองคำในประเทศประมาณ
ใช่ค่ะ
24,000 บาทนี่ ค่าเงินบาทอยู่ที่ระดับประมาณ 30 บาท 60 สตางค์นะคะพอแข็งค่าลงไปนี่ร่วมประมาณ
ค่ะ
2 บาทเลยทีเดียว การแข็งค่าอย่างที่นัดคุยไว้เสมอนะคะว่าทุกๆ 1 สตางค์ของการแข็งค่าของค่าเงินบาทนะคะก็จะมีผลต่อราคาทองคำในประเทศประมาณ 7-8 บาท เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแข็งค่าไป 1 บาทนะคะก็จะมีผลต่อราคาทองคำในประเทศร่วม
ค่ะ
1,000 บาทนะคะเพราะฉะนั้นแข็งค่าไปประมาณ
ค่ะ
2 บาทก็ร่วมเกือบ 2,000 บาทแค่จากค่าเงินบาทอย่างเดียวก็กดดันแล้วเกือบ
ก็กดดันแล้ว
2,000 บาท เพราะฉะนั้นทั้งราคาทองคำในตลาดโลกที่ปรับตัวลงนะคะแล้วก็ค่าเงินบาทที่มีการแข็งค่าไปร่วม 2 บาท 2 ปัจจัยนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำในประเทศปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงนะคะเพราะอย่างที่เราคุยกันปีที่แล้วเนี่ยตัวต่ำสุดของราคาสปอตตลาดโลกนะคะอยู่ที่ประมาณ 1,525 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะแต่ว่าราคาทองคำในบ้านเรานะคะต่ำสุดอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
22,900 บาท ก็ยังสูงกว่าณปัจจุบันอยู่ค่อนข้างมากนะคะเพราะว่าจากทางด้านปัจจัยทางด้านค่าเงินบาทด้วยนะคะตรงนี้ที่กดดัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามาดูกันต่อเนื่องว่า จากการปรับตัวลงของราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าหลังจากนี้นะคะก็ไม่ใช่ว่าการปรับตัวลงเนี่ยถือว่าแรงกดดันในตลาดโลกก็ยังมีอยู่ค่อนข้างมากนะคะจากปัจจัยลบต่างๆแล้วก็รวมถึงกองทุนอย่างตัวกองทุนที่นัทพูดว่ากองทุน
ค่ะ
SPDR นะคะก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการขายทองคำออกมาปริมาณค่อนข้างมากแล้วก็ในปีนี้เองนะคะขายทองคำออกมาร่วมประมาณ200กว่าตันแล้ว288ตันนะคะซึ่งเกือบ 300ตันแล้ว
ค่ะเกือบ 300ละ
ถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้เนี่ยการถือครองทองคำของกองทุน SPDR นะคะถือว่าต่ำสุดในรอบ4ปีแล้วนะคะก็ถือว่าลดการถือครองค่อนข้างมากตรงนี้เนี่ยเลยเป็นตัวที่กดดันแล้วก็ทำให้
อืม
sentiment ตลาดทองคำเนี่ยถือว่าเป็นค่อนข้างลบนะคะแล้วก็ทำให้นักลงทุนก็ยังมีความกังวลการที่จะเข้ามาลงทุนในตลาดทองคำตอนนี้นะคะก็ถือว่านักลงทุนในตลาดโลกก็ยังมีความกังวลจากตัวกองทุนที่ยังคงมีการขายทองคำมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าอีกถ้ามาอีกฟากหนึ่งนะคะก็จากทางด้านตลาด
ค่ะ ค่ะ
physical นะคะที่จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย การปรับขึ้นของราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมาถือว่าจากเทคนิคแล้วส่วนหนึ่งก็เป็นการ rebound ขึ้นมานะคะกับทางปัจจัยพื้นฐานที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็ทำให้ราคาทองคำ rebound ขึ้นมาได้ก็คือทางตลาด physical นะคะจริงๆแล้วโดยเฉพาะที่มาจากทางจีนแล้วก็อินเดียจะค่อนข้างมากนะคะเข้ามาในช่วงที่ราคาทองคำมีการปรับตัวลงมาแรงเพราะว่าถ้ามาดูการต้นทุนในการผลิตทองคำนะคะก็จะอยู่ประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
1,100 เหรียญจนถึง 1,300 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะเพราะฉะนั้นการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงตรงนี้นะคะก็เลยทำให้มีแรง demand เข้ามาในตลาด physical ค่อนข้างมากนะคะแล้วก็รวมถึงอินเดียก็จะเข้าใกล้เทศกาลเขานะคะก็เลยพอราคาทองคำปรับตัวลงมาแรงแบบนี้นะคะ
ช่วยพยุงได้
ก็ช่วยพยุงได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าการที่ช่วยพยุงเนี่ยต้องบอกว่าจะสามารถช่วยได้ในจุดที่เวลาราคาทองคำปรับตัวลงไปใกล้ต้นทุนอย่างที่บอกว่า
มากน้อยแค่ไหนคะ
1,100 เหรียญจนถึง 1,300 เหรียญก็มีแรง rebound ขึ้นมาได้แต่พอราคาทองคำเริ่มมีราคาที่ปรับตัวขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
นะคะเกินกว่าต้นทุนตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ demand เบาบางลงไปได้นะคะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากพอมีแรงเข้ามาซื้อเพิ่มขึ้นนะคะก็อาจจะทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นมายืนเหนือระดับ 1,400 เหรียญ US ดอลลาร์ได้ในณปัจจุบันนะคะแต่ว่าการที่จะปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ต้องบอกว่าการปรับขึ้นยังค่อนข้างจำกัดจาก
ค่ะ
แรงขายจากกองทุนนะคะหรือว่าจากปัจจัยถ้ามาดูกันทางปัจจัยพื้นฐานเนี่ยก็ยังถือว่ามีปัจจัยที่กดดันราคาทองคำอีกหลายปัจจัยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านสหรัฐอเมริกานะคะเรามาดูว่าอย่างก่อนหน้านี้ทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทาง
ค่ะ
ECB นะคะอาจจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามานะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ
การที่เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาอย่างล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็จะเห็นได้ว่าดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังเป็นปัจจัยที่อาจจะทำให้ทางสหรัฐไม่ได้ออกมาตรการใหญ่ๆหรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนครั้งตัว
ค่ะ
QE 1 QE 2 ออกมานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่มีแต่ว่าถ้าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐดีขึ้นอย่างต่อเนื่องก็อาจจะทำให้มีความเสี่ยงที่ทางเฟดอาจจะหยุดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งถ้าเกิดว่ามีการหยุดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมานะคะก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำในระยะต่อไปนะคะ
อือฮึ ค่ะ อืม
แล้วก็ส่วนทางยุโรปนะคะก็ต้องมาดูกันว่า หลังจากมีการลดอัตราดอกเบี้ยก็ถือว่าเป็นระยะสั้นทำให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นมาได้บ้างนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นภาพรวมถ้าเกิดว่าทางยุโรปเนี่ย
ค่ะ
พบประสบกับปัญหาอีกนะคะแล้วก็ทำให้ค่าเงินยูโรมีการอ่อนค่าตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กดดันราคาทองคำนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
โดยรวมแล้วเนี่ยเราจะต้องมาดูในประเทศโดยเฉพาะทางจีนและอินเดียที่
ค่ะ
ถือว่าเป็นประเทศที่เข้ามาบริโภคแล้วก็เข้ามาซื้อทองคำค่อนข้างมากถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจของทางจีนและอินเดียดีขึ้นเมื่อไหร่นะคะตัวเลขของเขาดีขึ้นก็มีโอกาสที่จะมีแรงเข้ามาซื้อทองคำมากขึ้นได้นะคะแต่ว่าอย่างในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจก็ถือว่าแย่ทั่วโลกแล้วก็ประกอบกับอีกอย่างหนึ่งก็คือฟันโฟเงินทุนนะคะจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นพอเศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐดีขึ้นนะคะ
ค่ะ คนมั่นใจมากขึ้น
ดาวโจนส์ก็ทำนิวไฮขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็การที่นักลงทุนก็มีความมั่นใจกับเศรษฐกิจที่ดีขึ้นก็โยกเงินไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นก็ลดการถือครองในทองคำลงหรือว่าการลงทุนในทองคำลงเนื่องจากผลตอบแทนในช่วงที่ผ่านมาของทองคำไม่ดีนักแล้วก็ประกอบกับ
ค่ะ เสี่ยง ค่ะ
ช่วงนี้ไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นการโยกเงินลงทุนไปส่วนหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การขายออกมาอย่าง
ต่อเนื่อง
ของทองคำในช่วงนี้อย่างต่อเนื่องนะคะก็ส่วนใหญ่มาจากตัวจากนักลงทุนจากการเข้ามาเก็งกำไรหรือว่าหาผลตอบแทนจากทองคำแต่ว่าสิ่งที่เข้ามาเป็น
ค่ะ
demand แล้วก็ความต้องการทองคำในช่วงนี้ก็จะเป็นจากตลาด physical ที่ใส่จับต้องได้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเวลาช่วงที่ราคาทองคำปรับตัวลงไปแรงๆเนี่ย
ค่ะ
demand ที่จะเข้ามาในตลาดทองคำก็จะมาจากทางด้านการซื้อเพื่ออุตสาหกรรมนะคะที่ต้องใช้ทองคำจริงๆนะคะกับอีกอย่างนึงก็คือเพื่อสวมใส่นะคะเพราะว่าอย่างสังเกตจากทางประเทศไทย
ทองรูปพรรณ
ทองรูปพรรณเองใช่ค่ะก็คือทองรูปพรรณถ้าสังเกตตอนนี้นะคะจะต้องพูดได้ว่าคือขายดีมากนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งนะคะก็คือคนที่เข้ามาซื้อทองรูปพรรณเนี่ยอาจจะรอมานานเพราะว่าทองรูปพรรณก่อนหน้านี้ถือว่าราคาทองค่อนข้างแพงในประเทศนะคะแล้วก็นับจากต้นปีมาก็ถือว่าลดลงมาประมาณ
เกลี้ยงเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
15% ถ้าถึงราคาณปัจจุบันเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงที่ราคาปรับตัวลงมาแรง
ก็เป็นโอกาส
คนเป็นโอกาสสำหรับคนที่ต้องการที่รอซื้ออยู่นะคะก็ถือว่าเลยได้เข้ามาซื้อในช่วงนี้ก็เลยทำให้ demand เนี่ยเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างมากแล้วก็เลยทำให้ทองรูปพรรณเนี่ยค่อนข้างขายดีเพราะฉะนั้นปริมาณที่มีนักลงทุนเข้ามาซื้อเนี่ยก็อาจจะยังไม่
ค่ะ
ปริมาณการผลิตอาจจะยังไม่เพียงพอตอบสนองกับปริมาณที่มีนักลงทุน คนที่ต้องการทองคำเข้ามาซื้อจริงๆนะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เกิดสภาวะที่ทองรูปพรรณขาดตลาดค่ะ
ขาดตลาด ต้องยอมรับว่าหลายคนเจ็บหนักจากตลาดฟิวเจอร์สไปในช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาบางคนตัดสินใจออกจากตลาดการลงทุนทองคำในฟิวเจอร์ไปเลยด้วยบทเรียนดังกล่าวเนี่ยควรจะมีการปรับมาใช้กลยุทธ์ในระยะต่อไปหรือให้ข้อคิดกับนักลงทุนยังไงบ้างคะ
ค่ะ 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 ค่ะก็จริงๆสำหรับตรงนี้นะคะต้องบอกว่า สำหรับการลงทุนในตลาด Gold Futures อย่างที่บอกไว้อยู่แล้วนะคะว่าความเสี่ยงก็ถือว่าสูงนะคะถ้าเทียบกับตัวผลตอบแทนที่มีโอกาสสูงด้วยนะคะเพียงแต่ว่านักลงทุนก่อนที่จะเข้ามาลงทุนนะคะก็อย่างที่เตือนไว้เสมอว่าอย่างแรกต้องรู้จักตัวเองก่อนนะคะก็ต้องรู้จักว่าตัวเองเนี่ยรับความเสี่ยงได้แค่ไหนมี
ค่ะ
budget ในการลงทุนแค่ไหนนะคะเพราะว่าการลงทุนในตลาดทองคำนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาด Gold Future หรือตลาดทองคำแท่งนะคะก็อยากที่จะให้ นำเงินที่เก็บออมหรือว่าเงินเยนนะคะมาลงทุนมากกว่าที่จะนำเงินที่ไปกู้ยืมมาลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำนักลงทุนว่าต้องลงทุนอย่าเกินตัวนะคะอย่างการลงทุนในตลาด
ค่ะ
Gold Futures เนี่ยเนื่องจากใช้เงินลงทุนเพียงแค่ไม่ถึง 10% 10% ของเงินลงทุนนะคะแต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานำเงินมาลงทุนนะคะก็ต้องบอกว่านักลงทุนเนี่ยต้องดูว่าผลตอบแทนมาจาก
ค่ะ
100% เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใช้
ผลขาดทุน
ใช่ผลขาดทุนก็ต้องคูณ 10 ด้วยเวลากำไรก็คูณ
ค่ะ
10 ด้วยเพราะฉะนั้นนักลงทุนนะคะถ้ารับความเสี่ยงได้100นะคะนำเงินสัก 10% มาลงทุนในตลาด Gold Futures นะคะอีก 90% ก็อาจจะนำไปทำอย่างอื่นได้เพียงแต่ว่าอันนี้คือข้อดีของเขาเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะสมมุติมีเงินอยู่100นะคะแล้วก็มีเงินอยู่10นะคะแล้วก็ลงทุนทั้ง10เลยเพราะผลตอบแทนคือกำไรหรือขาดทุนคือคูณ10ก็คือ100นะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีผลขาดทุนขึ้นมาก็คือเรียกว่าลงทุนเกินตัวนะคะอาจจะรับผลขาดทุนตรงนั้นไม่ได้นะเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่ จะลงทุนใน Gold Futures นะคะอาจจะต้องรู้จักตัวเองนะคะว่ารับความเสี่ยงได้แค่ไหนนะคะแล้วก็รู้จักผลิตภัณฑ์นี้ใช้ประโยชน์จากมันอย่างถูกต้องนะคะถูกวิธีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากรู้จักตัวเองแล้วการมาลงทุนในตลาด
ค่ะ
Gold Futures ก็ต้องมีการ cut loss นะคะให้ดีนะคะต้องมีวินัยในการลงทุนอย่างที่พูดไว้เสมอว่าการลงทุนนะคะอาจจะ let profit run ถ้าเกิดว่าเวลาช่วงกำไรนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ช่วงขาดทุนเราก็ต้องคัดให้เร็วเหมือนกันนะคะเพราะว่าตลาด Gold Futures เนี่ยอาจจะต้องลงทุนด้วยความรวดเร็วนะคะเวลากำไรนะคะอาจจะปล่อยให้กำไรแต่ถ้าผิดทางเมื่อไหร่นะคะก็ต้องรีบ stop loss นะคะอย่าปล่อยให้ยืดแล้วก็เปลี่ยนกลยุทธ์ไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ คือไม่สามารถ let loss run ได้เหมือน let profit run ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าอย่างในจังหวะที่ขาดทุนนะคะต้องบอกว่าต้องยอมรับว่าบางนักลงทุนบางคนในตลาด Gold Futures เนี่ยการที่เขาขาดทุนเยอะนะคะเนื่องจากพอเริ่มขาดทุนแล้วนะคะแล้วก็เริ่มผิดขาแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ stop loss นะคะไม่รู้จักการ stop loss เพราะฉะนั้นเนี่ยพอปล่อยให้ขาดทุนไปเรื่อยๆแล้วก็มองว่าอาจ จะได้กลับมาเป็นทิศนั้นนะคะการที่จะกลับมาเป็นทิศนั้นบางทีอาจจะยังไม่ได้กลับมาในช่วงนั้นเพราะฉะนั้น
กลับขึ้นมาในอนาคต
loss ก็ loss ไปเรื่อยๆแล้วพอ
ค่ะ
loss ถึงจุดที่ต้อง force อันนั้นก็จะเกิดความลำบากสำหรับนักลงทุนแล้วนะคะเพราะว่ามันเกินจาก target ที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
แล้วก็เกินงบประมาณของเขาด้วย
ใช่เพราะว่าจริงๆก่อนเริ่มลงทุนเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าความเสี่ยงแค่ไหนที่เขารับได้แล้วก็
ค่ะ
loss แค่ไหนที่เขารับได้เพราะฉะนั้นเราควรตั้งจุด stop loss เวลา loss นะคะก็อาจจะคัดให้เร็วนะคะแล้วเวลากำไรก็ปล่อยกำไรไปเพราะฉะนั้นตรงนี้จะถึงจะเป็นวิธีการลงทุนที่ดีสำหรับนักลงทุนที่จะลงทุนใน Gold Futures ค่ะ
สั้นๆตรงนี้ให้กลยุทธ์สำหรับประจำในรอบระยะเวลาสั้นๆให้กับนักลงทุนทองคำนิดนึงค่ะ
ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะก็แนะนำนักลงทุนว่าให้ลงทุนในกรอบแล้วก็ให้ดูราคาอย่างแนวรับที่สำคัญ 1,440 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะถ้าเกิดยังสามารถรับอยู่บริเวณแนวรับตรงนี้นะคะอาจจะเข้ามาซื้อสะสมระยะสั้นได้แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปเราดูแนวต้านที่ระดับ
ค่ะ
1,490 เหรียญ 1,500 เหรียญ US ดอลลาร์ก่อนนะคะว่าจะสามารถผ่านไปได้ไหมเพราะว่าแรงขายที่บริเวณ
ค่ะ
1,500 เหรียญหรือว่า 1,525 เหรียญแนวรับเดิมที่สำคัญเนี่ยน่าจะมีอยู่ค่อนข้างมากนะคะการที่ถ้าเกิดราคาทองคำสามารถเบรกผ่านจุดนี้ขึ้นไปได้ถึงจะเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็แนะนำกลยุทธ์ว่าราคาทองคำน่าจะยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ
ค่ะ
1,400 จนถึง 1,525 เหรียญ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณนัทคะมีโปรโมชั่นทิ้งท้ายด้วยสำหรับงาน
ค่ะ
Money Expo 9-12 พฤษภาคมนี้ใช่ไหมคะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับงาน Money Expo 9-12 นี้นะคะก็เจอกันได้ที่เมืองทองธานีนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นมากมายให้ที่งานอยู่แล้วนะคะแล้วก็สำหรับช่วงนี้เนี่ยการเทรดกับทาง Classic Gold Future นะคะก็มีการสิทธิ์ สะสม point นะคะจนถึงได้รางวัลใหญ่สุดก็คือรางวัลทองคำแท่งหนัก50 บาทนะคะแล้วก็ร่วม
ค่ะ
ถ้าเปิดบัญชีที่งาน Money Expo นะคะก็มีสิทธิ์ลุ้นรับจี้ทองคำแท้สลักชื่อมูลค่า 12,000 บาทหลังจากเทรดได้ครบ point ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีงานสัมมนาในวันอาทิตย์ด้วย 12 พฤษภาคมค่ะ
มีงานสัมมนาใหญ่ค่ะ 10:30 ถึงเที่ยงค่ะที่งาน Money Expo นะคะก็ไปพบแล้วก็ไปดูกลยุทธ์การลงทุนทองคำกับนัดได้ค่ะ
ปรับกลยุทธ์เรียนรู้เทคนิคพลิกวิกฤตทำกำไรกับสินแสทองคำนะคะมีคุณณัฐธีแล้วก็คุณทิวนะคะซึ่งดูทางด้านของตัวทองคำแท่งนะคะพูดคุยเลยทั้งตลาดทองคำแท่งแล้วก็ตลาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Gold Futures ด้วยนะคะพบกันได้
ใช่ค่ะ
11 น.ถึง 12 น. 30 น.วันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคมนะคะที่ห้องจูปิเตอร์ 4-6 ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับคุณณัฐธี จุฑาวรากุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Classic Gold Futures ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ